น้องสาวจบเกมถอนตังค์ได้เลยนะคะแต่งานนี้เราขอไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆแล้วคือตัวคูณเยอะมากสาวยังไงเท่าไหร่บวกกันไปสิบสี่โอ้ยเอาอีกแล้วจุกๆเลยแม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทุกๆคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปซื้อของกันจ้ะแม่กับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองจ้า งบในวันนี้เนี่ยโอ้โหอยากจะบอกว่าน้อยนิดกระจิตริดน่ารักมากๆเลยนะคะ หลักสิบเบาๆเท่านั้นเองสาว เริ่มต้นกันที่ bet เบาๆต่ำๆเนาะหมุนจวดไปยาวไปสิบรอบยี่สิบรอบนะคะได้ตังค์ได้กำไรเพิ่มขึ้นเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากว่าตังค์ของเราลดลงก็จะลด bet ตามลงไปด้วยจ้า งานนี้ก็มาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าจะจึ้งถึงใจขนาดไหนจ้าโอเคสวยตัวคูณของเรานี่แบบมาให้พลึบเลยนะจ๊ะเอารอบนี้ตรงนี้ได้กำไรสี่ร้อยกว่าเออนี่แค่เปิดฉากเริ่มต้นกำไรก็คือมาแล้วเนาะสาวคือด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาจับมาจากการมาเล่นกับแบบตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะสาวก็เลยเล่นง่ายแตกง่ายบุบะง่ายแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไปด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้าโอเคอันนี้สวยไหลต่อไปจ้ะแม่อือหือเน้นๆไปอีกสาวมาบนั่นแหละสวยไหลเรื่อยๆไหลยาวๆกำไรเนาะหลักพันจ้าอือหือ ปะเพิ่ม bet แล้วไปกันต่อเลยจ้าจวดแม่จวดจวดเรื่อยๆจวดยาวๆใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันเลยกันเนาะสาวงานนี้จวดเขาให้เนาะเน้นๆจุกๆจึ้งๆหมื่นสามไปเลยโอ้โห ปังมากเนาะใครที่แบบว่าทำกำไรได้แบบจุกจึ้งถึงใจขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วก็ได้เนาะสาวจบเกมถอนตังค์ได้เลยนะคะแต่งานนี้เราขอไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆแล้วคือตัวคูณเยอะมากสาวยังไงเท่าไหร่บวกกันไปสิบสี่โอ้ยเอาอีกแล้วจุกๆเลยแม่หมื่นสี่เน้นๆเลยนะคะโอ้โหแบบเดียวกำไรก็คือโผล่ไปที่นั่นไงเข้า scatter ซะด้วยโอ้โห อ่ะจบจาก scatter เราก็จบเกมถอนตังกันเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆตอนนี้กำไรก็ถือว่าแบบเยอะมากอะตั้งสามหมื่นกว่าคิดดูเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวจากจุดนี้อ่ะจวดไปมาอือหือเน้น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 เก้ ก้าพันเก้า ตัวหมุนฟรีอีก สิบ รอบ สิบเอ็ด รอบนะจ๊ะ ก็เจอกันไปเรื่อยๆยาวๆสำหรับเพื่อนๆเนาะที่แบบว่าพกงบมันน้อยนะคะ พกมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรแบบนี้เนาะ อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลย เพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเอง บางเกมบางตัวเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อไปได้เลยจ้ะ จะได้ประหยัดเวลา แล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองเนาะสาวงานนี้เราก็จวดกันต่อไปเลยจ้ะแม่อีก สามสี่ รอบ สามสี่ ดอกของเราเนาะอือหือ โอเคสวย จวดไปเออ เน้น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 ไหลไปจะสาวเอาแล้ว ได้ตัวหมุนฟรีเพิ่มอีกแล้วจ้ะแม่ โอ้โหงานนี้ยาวแบบ แบบยาวมากอะโอเค ยังไงต่อ ยังไงต่อ scatter ของเรา เอ้ย ได้มาแล้วจ้ารอบนี้ตรงนี้อีก สองพันสี่ร้อย นะจ๊ะตัวหมุนฟรีเลยอีก สอง รอบแต่ว่าบวกเพิ่มอีก ห้า รอบจ้ะแม่ ปังเวอร์เลยนะจ๊ะ ใครที่ไม่อยากพลาดใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็อย่าลืมเนาะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ตัวหมุนฟรีนั่นไงได้อีกแล้ว โอ้โหงานนี้ยาวเพราะว่าตัวหมุนฟรีทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ โอเค รอบนี้เน้นๆกันไปอีกแล้วจ้ะแม่คูณแปดจะได้สี่ร้อยกว่าบาท จวดไปจวดไปรอบนี้เน้นๆไปอีกสาว จุกจึงถึงใจ ไหลกันต่อไปเลยจ้ะสาว โหย โอเค มันต้องอย่างเงี้ยมาพอให้เน้นๆไปอีกจ้ะ ยังไงต่อรอบนี้อีกแค่ตัวเดียวอุ้ยหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หมุนแบบยาวมาก แต่กำไรนี่คือโผล่ไปที่ หกหมื่นหกพัน เยอะมาก เยอะแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วก็ได้เนาะสาวจบเกมถอนตังกันไปได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาก็ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย